สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่นนั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2509 นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่จะนำเสนอวันนี้เป็นรุ่นที่หาค่อนข้างยากมากๆนะครับเพราะเป็นขนาดหน้าตักที่เราเรียกแบบโบราณว่า7นิ้วนะครับหรือวัดจริงเนี่ยประมาณ6นิ้วนะครับ ผมได้เกริ่นในหลายวิดีโอแล้วว่าพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธร ที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2509 เนี่ยก็อยู่ในสมัยของท่านดอเจียมกุลวานิชนะครับผมมีสมณศักดิ์เป็นพระราชพุทธิรังสีในปีพ.ศ. 2509 นะครับผมท่านดอเจียมกุลวานิชเนี่ยท่าน เป็นเจ้าวาดวัดโสธรตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508 นะครับผมแล้วก็ ถึงปีพ.ศ. 2540 ประมาณนะครับผมในปีพ.ศ. 2508 เนี่ยท่านมีสมณศักดิ์เป็นพระพุทธรังสีนะครับผมแล้วก็ในปีพ.ศ. 2509 เนี่ยท่านมีสมณศักดิ์เป็น พระราชพุทธิรังสีนะครับผมเพราะนั้นลายเซ็นของพระบูชานะครับ ที่ออกในปีพ.ศ. 2509 ก็จะเป็นลายเซ็นของพระราชพุทธิรังสีนะครับผมถ้าถัดจากนั้นก็เป็นปีพ.ศ. 2514 และท่านดอเจียมกุลวานิชเนี่ยท่านเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเทพคุณาธารนะครับผมโอเควันนี้เราจะโฟกัสที่พระในปีพ.ศ. 2509 นะครับ พระบูชาในปีพ.ศ. 2509 ก็ที่ผมเรียนไปแล้วก็คือด้านหลังลายเซ็นก็จะเป็นพระราชพุทธิรังสีนะครับผมด้านหน้าก็เหมือนพระโสธรทั่วไปนะครับเขียนหลวงพ่อโสธรแล้วก็สระโอมีลักษณะเป็นตัวรูปตัวทีนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็ใช้ตราวัดหลวงพ่อโสธรตราวัดโสธรนะครับปีพ.ศ. 2509 นะครับเลขไทยนะครับแล้วก็มีลายเซ็นเจ้าวาดวัดโสธรคือพระราชพุทธิรังสีมีก้อนดินไทยนะครับผม พระบูชาที่จัดสร้างในปีพ.ศ. 2509 เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญและความนิยมมากๆนะครับเพราะว่าเป็นปีที่ เพราะปีพ.ศ. 2509 เนี่ยเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะท่านเสด็จมาพร้อมกับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับแล้วก็ฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญาพระอิสริยยศในขณะนั้นนะครับท่านเสด็จมาที่พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นครั้งแรกนะครับผมเพื่อประกอบพระราชพิธีวิสาขบูชานะครับแล้วก็มาเปิดโรงเรียนโสธรนะครับเมื่อวันที่3มิถุนายนพ.ศ. 2509 นะครับเพราะฉะนั้น ทางวัดโสธรเนี่ยก็ได้มีการสร้างทั้งวัตถุมงคลมากมายนะครับทั้งพระเครื่องพระบูชามีทั้งแหวนมีทั้ง โอ้หน้ากากมีมากมายนะครับมีทั้งพระเครื่องหลายรุ่นนะครับผมแล้วก็ปีที่โด่งดังคือเสมาทั้งอาร์มปี 2509 นะครับเหรียญ นะครับปี 2509 นะครับแล้วก็มีทั้งพระบูชาที่จัดสร้างก็มีขนาดหน้าตักนะครับ3นิ้วนะครับ5นิ้วนะครับวัดจริงนะครับแล้วก็ หน้าตักที่เรียกแบบโบราณคือ7นิ้วเรียกแบบ7นิ้วนะครับแต่หน้าตักวัดจริงเนี่ยคือ6นิ้วนะครับผมดูประมาณนะครับผมแล้วก็มีขนาดหน้าตัก9นิ้วเลยเรียกแบบโบราณนะครับถ้าวัดจริงก็จะประมาณ7นิ้วนะครับผมก็มีการจัดสร้างเพียงเท่านี้นะครับคือ3 5 7และ9สำหรับ7เนี่ยวัดจริงคือ6นิ้วนะครับส่วน9วัดจริงได้7นิ้วนะครับมีแค่ขนาดหน้าตักแบบนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็เนื้อที่จัดสร้างก็มีแค่2เนื้อคือเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อสามกษัตริย์นะครับผมส่วนในพระบูชาปีพ.ศ. 2509ที่จัดได้ว่าหายากมากๆก็คือที่มีขนาดตักเลยกว่า5นิ้วเป็นต้นไปเนี่ยจัดว่าหายากนะครับในตลาดนานๆบางครั้ง6ปี7ปี8ปีได้เจอสักองค์หนึ่งครับผมโอเคก็เป็นลักษณะหน้าตาท่านเป็นแบบนี้ครับในรูปนะครับ อันนี้คือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับในหนังสือนี่เขียนว่าเป็นขนาดหน้าตัก6นิ้วแต่แล้วเรียกแบบโบราณว่าเป็นรุ่นนี้เป็นแบบ7นิ้วนะครับแต่ หนังสือนี่เขียน6นิ้วเพราะว่าวัดจริงเนี่ยเข่าถึงเข่าคือ6นิ้วนะครับ คือปีพ.ศ. 2509นิ้วทองเหลืองนะครับ หน้าตาองค์พระท่านเป็นแบบนี้นะครับ สระโอเป็นตัวทีนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ใช้ตาวัดโสธรระบุปีพ.ศ. 2509นะครับแล้วก็มีลายเซ็นอันนี้ต้องจำลายเซ็นนะลายเซ็นนี่คือลายเซ็นพระราชพุทธิรังสีนะครับผม ออกในปีพ.ศ. 209นะครับ พิมพ์ลายเซ็นพระราชพุทธรังสีนะครับปีพ.ศ. 2509นะครับนอนใต้ฐานดินไทยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูที่องค์จริงกันนะครับสักครู่นะครับ โอเค โอ้สวยงามสุดยอดหายาก นะครับ ก็ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผมที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2509 ตรงปีนะครับผม แล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในพระบูชาที่ค่อนข้างหายากมากๆนะครับเนื่องจากองค์นี้เป็นขนาดหน้าตักที่เราเรียกแบบโบราณว่า7นิ้วนะครับแต่ถ้าขนาดวัดจริงเนี่ยคือเข่าถึงเข่าเนี่ยคือ6นิ้วนะครับผมเพราะว่า ขณะที่สร้างเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยมีขนาดหน้าตัก3นิ้วนะครับ5นิ้วนะครับ5นิ้วก็วัดจริง5นิ้วนะครับแล้วก็มีขนาดหน้าตักนี้คือวัดจริงเนี่ย6นิ้วแต่เราเรียกว่าเป็นขนาดหน้าตัก7นิ้วแบบโบราณนะครับผมแล้วก็อีกใหญ่กว่านั้นก็เป็นอีกรุ่นคือ วัดจริงเนี่ยคือ7นิ้วนะครับแล้วก็เราเรียกแบบโบราณว่าเป็นขนาดตัก9นิ้วคือใหญ่ที่สุดในรุ่นแล้วนะครับแต่องค์นี้นะครับเป็นขนาดหน้าตักวัดจริง6นิ้ว แต่เราเรียกองค์นี้ว่าเป็นขนาดหน้าตัก7นิ้วนะครับผมอันนี้องค์พระด้านหน้านะครับ สวยงามนะครับ และที่ผมเรียนนะครับคำว่าหลวงพ่อโสธรถ้าสังเกตนะครับ สระโอนะครับคำว่าโสธรนะครับก็เป็นรูป ตัวทีนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ สวยงามมากครับนี่เป็นเนื้อทองเหลือง ผิวจะกลับเป็นผิวหิ้งทองเหลืองนะครับแล้วก็ผิวจะกลับเป็นผิว มะขามเปียกแหละ คลาสสิกสุดๆนะครับเพิ่งหาเจอเก็บไว้ในห้องนะครับเก็บเป็นมะขามเปียกแล้วสวยงามมากนะครับ ด้านหลังก็ที่เรียงนะครับด้านหลังก็เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ดูที่ตาวัด ครับตาวัดก็ เขียนวัดโสธรวรารามบริหารนะครับผมแล้วก็ใช้พศเลขไทยนะครับ2509นะครับ แล้วก็มีลายเซ็นนะครับ พระราชพุทธรังสีนะครับที่ตามลายเซ็นแล้วนะครับลายเซ็นต้องเป็นลายเซ็นนี้นะครับปีพศ2509พศตรงปีนะครับแล้วส่วนใหญ่ทองเหลืองก็ ในทองเหลืองก็จะตอกลายหมายเลของค์พระนะครับผมองค์นี้มีหมายเลข194นะครับเนื้อสังกสัตว์ส่วนใหญ่จะไม่ตอกนะครับแต่ก็มีทั้งตอกและไม่ตอกนะครับส่วนใหญ่ไม่ซีเรียสอะไร นะครับ แล้วก็แน่นอนครับองค์นี้ก็เป็นก้นดินไทยนะครับสวยงามมาก ครับผมโอเค โอเค ก็ไม่ซับซ้อนอะไรครับพี่แต่จะว่าหายากมากนะครับ ก็ที่ผมเรียนนะครับถ้าใครสนใจพระเครื่องพระบูชารุ่นอื่นของทางร้านผมก็สามารถติดตามผมได้ที่เฟซบุ๊กผมนะครับ Facebook ผมก็ชื่อจริงผมเลยนะครับวรฤทธิ์เจริญรมนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ WORARIT แล้วก็ CHAROEN แล้วก็ ROM นะครับผมหรืออีก Facebook ที่ผมสร้างใหม่ก็คือโจพศธร8ริ้วนะครับหรือติดตามทางเพจผมก็ได้นะครับผมมีเพจชื่อว่าร้านพระเครื่องโจพศธรเมือง8ริ้วนะครับคือถ้าท่านมี Facebook นะครับท่านลอง search คำว่าร้านพระเครื่องโจพศธรเมือง8ริ้วก็จะขึ้นแล้วนะครับหรือเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพศธรเมือง8ริ้วจะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผม หรืออีกซอสหนึ่งที่คนติดตามผมมากก็คือทาง LINE นะครับเพราะทาง LINE เนี่ยสามารถพูดคุยกันได้โทรหากันได้ฟรีนะครับผมโดย LINE ID ผมเนี่ยคือ joseph.w นะครับ joseph.w นะครับก็เพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็ เข้าไปดูในโพสต์ LINE บูมผมโจพศธร8ริ้วนะครับในนั้นผมก็จะลง พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อโสธรล้วนๆนะครับแบบเดียวกันกับที่ทาง Facebook นะครับผมแล้วก็ต้องไล่ยาวนะครับเพราะว่า มีประมาณ300กว่ารายการนะครับที่ลงไว้นะครับแล้วก็ทุกองค์ก็ มีให้เช่านะครับน้อยน้อยมากที่จะโชว์มีบางองค์ที่ต้องยอมรับต้องโชว์นะครับเพราะว่าบางองค์หายากนะครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีให้เช่าทุกองค์นะครับที่ผมลงไว้นะครับต้องสโคมือยาวนะครับข้ามปีนะครับผมว่า300กว่ารายการนะครับผมแต่ถ้าต้องการดูเป็นเพจกว้างๆนะครับดูเป็นเพจเดียวกว้างๆก็มาสามารถติดตามผมได้ที่ช่อง TikTok ผมนะครับโจพศธร8ริ้วนะครับผมในนั้นก็จะลงไว้แต่ละช่องแต่ละช่องถ้ามีโบชัวก็แนบโบชัวไปด้วยนะครับแล้วก็อธิบายในหน้าแรกอธิบายสั้นๆว่าเป็นพระรุ่นไหนปีไหนเนื้ออะไรนะครับผมเป็นช่องๆดูกว้างๆได้นะครับผม อีกทางซอสหนึ่งที่สะดวกหน่อยก็คือทางผมเป็นสมาชิกของเพจดังคือเพจท่าพระจันทร์กรุงเทพนะครับเพจนี้เป็นเพจมาตรฐานมากๆนะครับ มีร้านมาตรฐานให้เช่าพระเครื่องอยู่ในนั้นเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นร้านค่อนข้างมาตรฐานกฎเกณฑ์ในการเข้าร่วมเพจนี้ค่อนข้างยากนะครับผมและผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับโดยท่านสามารถเข้าเพจนี้ได้โดยเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าท่าพระจันทร์นะครับรอเรือการันนะครับหรือภาษาอังกฤษก็ท่าพระจันทร์ก็ THAPRACHAN นะครับเข้าท่าพระจันทร์นะครับแล้วก็ลอง search คำว่าโจพระโสธรแปดริ้วก็จะเข้าถึงเพจผมแล้วนะครับแต่เนื่องจากในท่าพระจันทร์เนี่ยท่านจำกัดจำนวนรายการที่ลงได้เพียง100รายการแล้วก็รายการลงได้แค่4รูปนะครับแต่ผมก็ลงเต็ม100รายการแล้ว4รูปนะครับผมแต่ก็พยายามอัปเดตตลอดนะครับแต่ทางซอสอื่นของผมไม่ว่าทางเพจผม นะครับทาง Facebook ผมหรือเจริญลมโจพระโสธรแปดริ้วเพจผมร้านพระเครื่องโจพระโสธรแปดริ้วหรือทางโพสต์ไลน์บูมผมโจพระโสธรแปดริ้วเนี่ย ก็พยายามลงเต็มนะครับ300รายการเลยนะครับผมโอเคแต่ถ้าคุณต้องการดูองค์จริงแบบนี้นะครับผม ก็สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube ผมนะครับโดยช่อง YouTube ผมก็คือร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับผมโดยท่านเข้า YouTube นะครับและพิมพ์คำว่าโจพระโสธรก็ได้นะครับก็จะมีปรากฏชื่อร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วขึ้นนะครับท่านก็กดมือที่ชื่อร้านผมนะครับ แล้วก็มีทริคนิดนึงคือลองกดมือไปที่คำว่า playlist นะครับเพราะว่าใน playlist เนี่ยผมแยกหมวดหมู่ไว้ท่านจะได้ดูพิจารณาดูพระง่ายๆนะครับใน playlist เนี่ยแยกเป็นหมวด พระเครื่องและพระบูชานะครับพระเครื่องผมก็แยกออกเป็น2หมวดแล้วตอนนี้นะครับเป็นหมวดพระเครื่องที่เป็นเนื้อทองคำนะครับ ผมเนื่องจากผมเป็น collector หนึ่งคนของพระทองคำนะครับซึ่งพระทองคำของพ่อโสธรค่อนข้างหายากนะครับแล้วช่วงนี้ทองคำก็ขึ้นมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยแยกหมวดไว้เป็นหมวดพระเครื่องหลวงพ่อโสธรเนื้อทองคำนะครับแล้วก็หมวดพระเครื่องหลวงพ่อโสธรวัดโสธรนะครับแล้วก็เป็นเนื้ออื่นๆนะครับอันสองก็เป็นหมวดของพระบูชานะครับพระบูชาผมก็แยกเป็น2หมวดนะครับคือหมวด พระบูชาตั้งแต่รุ่นแรก ที่ผมลงไว้คือปี2497นะครับจนถึงปีพ.ศ. 2520 ที่แยกหมวดนี้เพราะว่า ถึงปีนี้เนี่ยเป็นปี2520เนี่ยเป็นหมวดที่เป็นแบบโบราณนะครับในปีถึงปี2520เนี่ยท่านวัดโสธรได้สร้างแบบโบราณคือสร้างเพียงขนาดหน้าตัก3 5 7 แล้วก็9เรียกแบบโบราณนะครับส่วน7เนี่ย ก็จะประมาณ5นิ้ว4หุนถึง6หุนนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นขนาด9นิ้วก็ประมาณ7นิ้ว7นิ้ว2หุนประมาณนี้นะครับผมก็เรียกแบบโบราณนะครับถัดจากปีนั้นแล้วเนี่ยก็อีกหมวดหนึ่งคือหมวดพระเครื่องที่ผมลงไว้คือถัดจากปี2520ถึงปัจจุบันก็อันนั้นก็จะเป็นอีกฟอนต์หนึ่งและอีกพิมพ์หนึ่งแหละนะครับผมแล้วก็พระพักตร์ท่านก็อีกแบบหนึ่งแหละนะครับผม ก็ลงไว้เช่นเดียวกันนะครับอันไหนที่ผมมีผมก็ลงไว้ตลอดนะครับแล้วก็ทุกองค์ก็มีให้เช่านะครับเผื่อท่านอยากต้องการดูองค์จริงนะครับผมและเพื่อศึกษาด้วยนะครับผมโอเคนะครับไงก็ฝากกดติดตามทั้งทางเพจผมทาง Facebook ผมนะครับ ทางท่าพระจันทร์นะครับทาง TikTok นะครับทางช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็ ถ้าใครหาพระเครื่องหรือพระบูชาไม่เจอนะครับ จำนวนเยอะนะครับก็สามารถทักไลน์มาถามผมก็ได้นะครับผมในไลน์เนี่ยไม่ว่าเบอร์โทรผมนะครับหรือเบอร์ไลน์ ID ผมเนี่ยท่านสามารถ ดูได้ด้านล่างของซอสทุกซอสนะถ้าไม่ว่าทาง Facebook นะครับผมจะลงไว้นะครับไม่ว่า Facebook หรือทางเพจท่าพระจันทร์หรือ TikTok เนี่ยผมจะลงหมดเลยว่า ผมมีเบอร์โทรอะไรคือ 0818607372 นะครับแล้วก็ LINE ID ผมอะไรอะไรนะครับ คือ joseph.w นะครับก็จะสามารถหาได้นะครับแล้วก็สามารถ เข้าใน LINE แล้วก็โทรมาคุยกันนะครับผมหรือทักทายกันนะครับผม โอเคในเบื้องต้นก็ถ้าใครหาภาพไม่เจอก็สามารถติดต่อทาง2ช่องทางนั้นนะครับเพราะว่าหลายเนื่องจากภาพผมมีจำนวนเยอะนะครับหลายคนก็ใช้วิธีทางติดต่อผมทาง LINE นะครับหรือทางเบอร์โทรนะครับเพราะบางครั้งท่านรู้ว่าผมมีพระเยอะนะครับพระเครื่องพระบูชา เพราะอย่างพระบูชาเนี่ยผมเองก็เป็นหนึ่งใน collector พระบูชานะครับแล้วก็ในแปดริ้วมีชมรมพระเครื่องเมืองแปดริ้ว ผมเองเป็นทั้งกรรมการเลขาของชมรมนะครับอดีตประธานชมรมก็เป็นนายกอบจแปดริ้วนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่แปดริ้วมีการจัด ประกวดพระเครื่องนะครับร่วมชมรมพระเครื่องเมืองแปดริ้วเนี่ยผมเองก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสิน พระบูชานะครับและเกจิอื่นนะครับในหมวดของพระบูชานะครับร่วมกับคณะกรรมการอีก2ท่านทุกปีนะครับผมเองก็เลย ค่อนข้างชอบพระบูชาศรัทธาหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็เช่าพระบูชาหลวงพ่อโสธรค่อนข้างเยอะมากนะครับผมเป็นหลักร้อยหลายๆร้อยนะครับน่าจะเกิน300นะครับ องค์นะครับผมก็เพราะนั้นคนที่ต้องการเช่าก็ไม่ว่าปีไหนรุ่นไหนก็ลองติดต่อมานะครับเพราะมีให้เช่านะครับผมโอเคแต่เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมก็ มีโอกาสก็พาครอบครัวนะครับมากราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่วัดโสธรนะท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็มาเที่ยวชม นอกจากวัดโสธรแล้วแปดริ้วก็มีโบราณสถานมากมายนะครับที่วัดต่างๆอีกมากมายสวยงามนะครับแล้วก็วางแผนที่ดีพาครอบครัวมาทานอาหารอร่อยริมแม่น้ำบางปะกงนะครับหรือในเมืองนอกเมืองนะครับแล้วก็แวะซื้อของฝากของฝากอร่อยมากนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้องค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ คุ้มครองทุกท่านนะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีนะครับ